มีปลาอีหยังแหน่จ้าอยู่นี่
ปลาบึก
โทษเด้อจ้าลง YouTube
อ๋อครับปลาบึก
จ้า
ปลานวลจันทร์ ปลา ยี่สก สวาย ปลาจีน แล้วก็ปลานิ่นปลาตะเพียน
สวัสดีจ้า สวัสดี FC ช่องหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำพี่น้อง นี่จ้า
<laughs> เป็นหยัง พ้อหน้าเรายามใดมีแต่ปลาโลดเนาะ
พี่กัด
<laughs> ส่วนมากจะเป็นปลา
มื้อนี้มาเบิ่งจ้า แม่นุ่ยจ้า เลาแจ้งพิกัดหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำไปว่า
อืม
วันที่27พี่น้องสิมีลงหนอง
อืม
ยกสะดุ้งจ้า อยู่ในค่าย เป็นครั้งแรกสิมาตึกสะดุ้งในค่ายทหารพี่น้อง
อืม <laughs>
อยู่ค่ายประจักษ์ศิลปาคมจ้าจังหวัดอุดรธานีเนาะจ้าเนาะ
รู้ เออ ครับ
นี่จ้า พี่น้องเบิ่งเลย บ่อเลี้ยงปลาจ้า
ครับ
กองร้อยที่ 1กองพันทหารช่างที่3 บ่อนี่จ้า
<chuckles> อืม นี่แหละ
นี่
ครับ
บ่อทางขวามือพี่น้อง
ครับ นี่แหละครับพี่น้อง บ่อปลาเนาะครับเนาะ เป็นปลาเลี้ยงปลาปล่อยครับพี่น้อง ครับ สวัสดีเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ ช่องหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำเนาะครับเนาะพี่น้อง สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้มาจองหม้องครับพี่น้อง ก็มีบางส่วนแล้วเนาะครับพี่น้อง เพิ่นมาจองไว้เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ก็ถือว่ามาทันอยู่มื้อนี้ ก็พอมีหม้องลงอยู่เนาะ อืม
อยู่ในตัวจังหวัดอุดรเลยเนี่ย
ครับ อืม
เป็ด เป็ด <laughs> เป็ดคืองามแท้
อยู่ค่ายประจักษ์เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นตะลาบแทบแท้ <laughs> นู่นน่ะมันมึงเป็ดเขาดูเป็นตะลาบแซ่บแท้
ครับ ค่ายทหารค่ายประจักษ์ศิลปาคมครับพี่น้อง
เป็ดทหาร
จังหวัดอุดรธานีครับ พิกัดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เข้ามาในค่ายก็รู้สึกว่าอบอุ่นจั่งใดบุพี่น้อง <laughs>
พี่น้องหนุ่มหน้ามนต์ไปยืมเรือพลทหารมาแล้วจ้า
เกิดมาบ่เคยพายเรือจักเทื่อพี่น้อง มื้อนี้มาพายเรือทหารมื้อนี้
<laughs>
<laughs>
เจ้าคือบ่ไปเปลี่ยนส่งกางเกง
เดี๋ยวเอาเรือขึ้นฝั่งก่อน แล้วสิเปลี่ยนชุด
<laughs> เอาไปทำ
เอาพายดีดีตัวล่ะ
อืม
ไปพายหนองเดินลงเมืองวะ
<laughs>
<laughs> ซื้อไปพายหนองเดิน <laughs> พี่น้อง แต่ว่ามันใส่ไม้พายอันเดียวนี่พายไปบ่เป็นนี่
มาซื้อพี่ โอ้มันต้องใส่คู่บ่ะ
อันผู้เขาเจ้าพายเป็นเขาเจ้าก็ใส่อันเดียวหั้นแหล้ว
อืม
ผมว่ามันพายบ่เป็นก็
มาเข้าแก่มาพี่ข้อยสิจับให้
เข้าท่าเข้าท่านี่เขาเอิ้นเข้าท่า
<laughs>
<laughs> แอบแอบก่อนแอบแอบก่อน โอ้
จับ
คือแล้วคือแล้วคือแล้ว
ง่าไม่ดีๆ ผูกไว้ก่อนแหน่มันสิไป
นี่
ผูกไว้มันสิไปน้ำลมนี่แนวผูก เออลากขึ้นมาก่อนบะลากขึ้นมาก่อน
เบาๆนี่ล่ะ เดี๋ยวหนุ่มหน้ามน จะไปเปลี่ยนชุดกันเนาะพี่น้องเนาะเปลี่ยนชุดลงจองหมองไว้เฮา คุณแม่บ้านก็เขียนฝุ่นเขียนป้ายไว้เรียบร้อยแล้วเด้ <laughs>
จ้า
ครับนี่ครับพี่น้อง หนุ่มหน้ามนคนหน้าดำเด้อพี่น้องเด้อ เขียนป้ายแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ <laughs> อย่าลืมกดติดตาม <laughs> ครับอย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจครับพี่น้องเดี๋ยวหนุ่มหน้ามนจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนครับลงหนองก่อน พร้อมแล้วพี่น้อง
<laughs> บ่แม่นเอาอันตั้งของเกสอไปก่อนเจ้าอย่าไปเทละหลาย
เอานี่บ่
เออเอาไม้เดียวเราไปตั้งเจดีย์ไว้แก่ทางพุ่นน่ะ
เป็นอัน
ของเจ้าค่อยมานี่ข่อยสิหอบไปไว้นั่นเจ้าไปถ่าอยู่พุ่นโลด เจ้าไม่พายมาแต่ไส <laughs> ไปยุกเอาบ่คือบ่ถอดเกิบคั่น
ไปพี่น้อง
เอาเออไม่เอาบ่แม่นเอาไว้ทางข้างเออ
ภารกิจแรก <laughs> เป้าแรกเข้า
ค่ะพี่น้อง
ไปครับมาเด้อพี่น้องมา
ไปจองมองนี่จ้ะเนาะจองว่างนี่นี่
ขี่เรือน้ำกัน
เดี๋ยวแม่บ้านสิยืนซี้เป้าอยู่นี่ว่าหม่องใดเหมาะ สิมีป่าใหญ่ ไปทางซ้ายมือเจ้าเขาเกียซ้ายเลย เออเขาแก่ซ้ายไปนั่นละ
เอานี่ลงนี่รถเบียง
เออนั่นแล้ว
เอานี่เลยเนาะ
เออ ยับไปอีกนิดนึง ทางซ้ายมือน่ะอีกนิดนึงของเจ้า เพราะว่าเบิ่งขั้นหันมาทางนี้มันค่อยสิบ่ถือกันต้นไม้ใหญ่ๆหั่นนะคันเฮายก <laughs>
ก็มึงนี่ก็โล่งนี่เนี่ย
เออนั่นล่ะข่อยบอกเจ้าหมองนั่นล่ะ
เอามาอีกว่ะ
เอ้ยยับไปจักหน่อยนะของเจ้า เดี๋ยวข่อยย่างไปเบิ่งน้ำใกล้ๆเจ้าด้วย ข่อยว่าการที่เจ้าสิพายเรือน่ะข่อยย่างมาทางนี่มันฮอดก่อนนี่เนี่ย <laughs> พี่น้องเราอยากพายเรือซื่อๆจ้ะ เดี๋ยวว่านย่างมานี่ก็ได้ห่วงยางก็มีหนุ่มหน้ามนต์เนี่ย
ฮะ
ห่วงยางอยู่เนี่ย
ว้าวนี่แหละ
เจ้าหนาวเตี่ย
มันหนาว
<laughs>
ผู้หนึ่งมีเรืออยู่ไม่บอกกันเราท่วงอย่างยังไง
นี่แล้วรถมาจอดนี่แล้วมือนั่นน่ะเนี่ยหุ้มนั่น พี่น้อง
เอานี่เนาะนี่หมอแล้วนี่
เออเออนี่แล้ว
แต่ว่านะ
รถตรงนั้นล่ะ บุ้ย <laughs> ไปขึ้นไปพุ่นข่อยสิถือมีดนี่ไปดอกขึ้นไป มองเจ้าพุ่น
น้ำเลิก
พูดอะ
ท่วมหัว
จมไม่ <laughs>
จองดีครับ
จ้า จองมองเงินเพิ่นว่าสิลงหนองนี่มาจ้า
แม่นแม่น
น้ำเพิ่นเอาออกอีกบ่ครับเนี่ยเอาซ้ำนี้เลย
บ่ครับ
ทำนี่เลย
<laughs> น้ำขึ้นหลายอะ
ผมจะเปิดอีกครับผมจะเปิดอีกแค่นึงเดือนมีนาอยู่
อืม
น้องนี่คนมาหมดอาทิตย์ที่แล้วก็40คนหนึ่ง
อืม
บ่ทั่วน้องคน
เดี๋ยวสิลง YouTube อยู่เพิ่นสิมาเพิ่มอีกบ่นี่
คนนั้น เขาเจ้าบ่ฮู้จักบ่ครับหรือว่า
ส่วนมากจะบ่รู้จักกันหรอก
เขาเจ้าเฮ็ดเครดิตว่าเป็นน้องมือสอง
อืม
มาเที่ยวก่อนเนี่ยน้ำเย่น้ำเปียปิมปิม
อืม
น้ำ3 เมตรเขาเจ้ามา28คน
อืม
มิดเลยแหละ28คน
บ่ได้ปลาบ่
โหจะได้ยังไงน้ำบักกว้างเนาะ
น้ำมัน หลายไหมครับแต่ว่า
อืม
ปลามันจะเข้าฟังสิ
อืม
อืมครับ
ปลาอยู่ข้างฟังสิ
จ้า
จังว่าหมู่ผมเคยไป ส่วนมากก็น้ำเต็มที่ก็เพียง <laughs> เพียงเอิกเลย
อันนี้ก็ น้ำมันก็ลึกเฉพาะด้านข้างนะครับ
อืม
บ่ครับ
ตรงกลางบ่ลึกตรงกลางนี่ประมาณอยู่บางท่อผมฟู่ๆนี่แหละ
อืม ครับ
ซั่นสิบ่ทันปลาเด้
แต่ว่าคันน้ำหลายมันยกสะดุ้งขึ้นมันก็บ่ทันปลาแล้ว <laughs>
<laughs>
คันคนคันแหหลายคันเพิ่นไล่นั่นคันคนไล่คันอยู่ฟัง
จ้าแม่นอยู่คันมีแหนำมันดีอยู่แต่มีแหบ่จ้าอันหนองนี่ที่เพิ่นลง
แม่น คันไล่ฟังน่ะ เพิ่นลากเอาตัวเขาลากได้คนละครึ่งถุงปุ๋ยเขาเจ้าพากันกลับเลย
โอ้เพิ่นละ ลากเลยติ
ลากไปเลย
ป๊าด
อืม
บ่อเดียวเองนี่กอบัวกอเดียวดิ7 กิโลดิ
อืม มีปลาอีหยังแหน่จ้าอยู่เนี่ย
ปลาบึก
โทษเด้อจ้าลง YouTube
อ๋อครับปลาบึก
จ้า
ปลานวลจันทร์ ปลา ยี่สบ สวาย ปลาจีน แล้วก็ปลานิ่นปลาตะเพียนครับ
หนองนี่บ่ได้ลงมาจากปีแล้วจ้า
ปลาบูปลาดุก คันว่านับครั้งล่าสุดนี่ก็สี่ปีนับปี59ครับ
บ่
4-5 ปีกับปลาบึกก็เฉลี่ยอยู่22
อืม
โล
อืมพี่น้อง
เนียนครับ
เดี๋ยวจากข้อมูลในค่ายประจักษ์ศิลปาคมเลยพี่น้องผู้ใดสนใจก็มาเด้อจ้าเด้อ
ผมนี่แหละครับเป็นคนเมาตัวนี้
บ่ครับ
ครับ
บัตร300 บาทจ้าคันได้ปลาก็คุ้มเนาะพี่น้องเนาะ
คนบ่ได้อีหลีประมาณ10กว่าโลนี่แหละ
อืมผู้บ่ได้น่ะติ
ผู้บ่ได้นะ
ผู้บ่ได้อีหลีกันประมาณ10กว่าโลครับ
อืมพี่น้อง
คันมาบาง 70คนนี่ปลาได้หลายอยู่
สอบถามมัน
เพราะว่ามีแต่ปลาใหญ่ขึ้นปลาน้อยบ่ได้ขึ้นเลย
จ้า
เพราะว่าปลาน้อยมันเข้าฟังหมดเลย
อืม
เพราะบ่มีคนวานฟังปานใด
แหก็มาเด้อจ้าเด้อแหก็มาได้นี่
แหกับสะดุ้งราคาเดียวกันเลยบ่ครับ
เดียวกันเลยครับ
แหสะดุ้งราคาเดียวกันจ้า สอบถามข้อมูลให้เนาะ
สะดุ้งนี่จำกัดสะดุ้งบ่ครับจักศอกจำกัดบ่ครับ
เขียวก้อนน้องนี่ผมให้กระเดื่องผู้เดียวครับที่เหลือก็แล้วแต่ฟรีสไตล์เลยขอให้มี
ให้กระเดื่องติ
อืม
ความสามารถเอาปลาไปได้เอาไปเลย
เออ
จ้า
ครับแต่ว่าแพ้ผมให้แค่สองผืน
อืม
แอ่นบ่ให้หลาย
ลงน่ะติมันสิ
แม่นครับเพราะว่าเอา
มัน
เกะกะ
เปรียบเขาเจ้า
จะไปเกะมันสิเกะกะ
สะดุ้งเนาะ
แม่นครับเขาเจ้าวานดักไป
สะดุ้งเขาเจ้าติ
อืม เดี๋ยว FC รู้ข่าวเนาะ
แต่ว่าปลาน้องนี่สิตัวใหญ่กว่าน้องนี่ครับแต่ปลาที่ตัวใหญ่แล้วก็สิหลายกว่าน้องนี่
อืมมันหมานแน่เด้อเนาะ
<laughs> มาไกล
มาขอ
มาหากินไก่
<laughs> มาขอปลาเจ้าน้องเพิ่นไปกินวันที่27เด้อจ้าเนาะ
ครับ
วันที่27เปิดจักโมงจ้าหัวหน้า
เริ่มลง ลง4 โมงครับ
4 โมงเช้าแม่นบ่จ้ามันจะบ่หนาวหลายเนาะ
4 โมงเช้า
เมื่อนั้นก็ปล่อยลง3 โมงครึ่งเขาก็ขึ้นเที่ยง
อืม
3 ชั่วโมงขึ้นเลย
จ้า
ครับ
ผู้ใดปลาแล้วเพิ่นก็ไปเลยล่ะติ
พ่อเลยคนพ่อเขาก็พากันขึ้นเลยครับ
อืม
เพราะปลาน้องนี่ก็ยังเหลือหลายครับ
จ้า
ปลาบึกปล่อยฟังละ30 ตัวครับ
อืม
น้องนี่เพิ่งออกได้10 ตัวเหลืออีก 20น้องนี่เหลืออยู่ประมาณ26
อืม
ตัวครับ
จ้า
ปลาบึกใส่20 กว่าโลขึ้น
อืม
ขันต่ำตัวว่าใหญ่อีหลีก็19ครับ
จ้า โอ้มีความสามารถเอาบ่หนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำเจ้า
<laughs> จัก
ดึง
มัน
ครับมันดึงคนลงน้ำอ่ะดึงลงหางเลย
เออแม่น
ป้าจังผมนี่สิบ่อ้ามรถบ่
<laughs> แห้งเด้ปลาบึกแห้ง
แห้งครับแห้ง
จ้าเออ
สะดุ้งขาดไป 3-4 คนอ่ะ
เออ
สะดุ้งไงน่ะสะดุ้งฉีกไป 3-4 คนอ่ะ
จ้า
บ่ครับ
กันเช้าสะดุ้งเก่ามาเบิดสิทธิ์
ต้องเพิ่นเซียน
ต้อง
สะดุ้งเนาะ
สะดุ้งเอ็นใหญ่มาถอนไปอยู่
ครับ
จ้าฝากในเด้อจ้าหัวหน้าช่องหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำจ้า
ครับผมครับ
ใน YouTube จ้า
กดติดตามครับ นี่ครับ
ตึกสะดุ้งยกย่อนี่จ้า
ได้เบิ่งรูปไป
บ่คันละเห็นนะจ้า
บ่เด้อครับ หมู่ผมหัวก็
พี่น้อง โอ้ปลานิลนะจ้านี่จ้า
มาหากิน
ปลานิ่นปลาจีนครับ
เพิ่นให้เบิ่งรูปเนาะจ้าเนาะผู้ที่เพิ่นมาอั่นหนองมื้อนึงนี่
ผู้นี้เต็มกะละมังนะครับ
อืม
ปลานิ่นมันจะใส่แม่2 โลแม่โลครึ่งขึ้นครับ
อืม
ปลาตะเพียนก็มีแต่ใส่ขนาด7-8 ขีดขึ้น
หวังแต่ปลานิลก็พอแล้วเราบ่ต้องเอาปลา
คุ้มเลยครับ
<laughs> ย้านเอาบ่ได้
300นี่คุ้มเลย
ครับนี่ครับ
จ้าโอ้
หาเวลาแค่3 ชั่วโมงเท่านั้น
แต่ว่าให้ลงเบิดมื้อแม่นบ่จ้าแต่ว่าแล้ว
ครับความสามารถเอาเลยครับนี่เขาลากน้ำฟังครับคนลากน้ำฟังด้วยเนี่ย
อืม อืม พี่น้องนี่จ้า
หนองข้างๆนี่เนาะ
ลูกปลา
ครับ นี่ผู้บ่ได้นี่
โอ้ย
<laughs> นี่ผู้บ่ได้ ปลานิ่นเนี่ยบาทละ2ครับตัวละโล
เอามาบ่ทันเนาะ
กลัวนะครับ
จังว่าอั่น
นี่ปลา
โอ
เขาเจ้า
้ย
อันนี้บึกไว้ครับเนี่ย
บึกไว้
ใส่ประมาณ4-5 โลครับ แล้วก็นี่ปลาบึกใส่ปลาบึกครับขนาด 22 โล
จ้า
อืม
ปาดลาดขึ้น
อันนี้ปลาบึกแท้บนบึกผสมครับ
จ้าแม่นอยู่แม่นอยู่แม่นอยู่บึกแท้
ครับ
ขอบคุณจ้า
ไอพี่น้องมาเล่นน้ำกันหลายๆครับ
อืมครับผม
ครับ
เด้อจ้า FC ช่องหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำจ้า ทางไกลทางไกลมาเด้อจ้าที่ว่างยังหลายอยู่จ้านี่
อืมยังหลายอยู่
วันที่ 27มาพบมาพ้อกันจ้า
มาเด้อ ยังพอมีหม่องลงอยู่ยังหลายพุ่นล่ะพี่น้อง
มีจ้ามีจ้ามาเด้อมาหลายๆคนบัตร300มาใส่ความสามารถเอาปลาไปช่วยกัน
ครับ
ผู้ใดเก่งก็เอาปลาไป
<laughs>
แล้วปลาละลายแท้ครับ
ครับ
จ้า หัวหน้าเพิ่นว่าปลาหลายแท้แล้วจ้ะเนาะ มาเบิ่งพิกัดหนุ่มหน้ามนต์พามาเบิ่งพิกัดจ้า
เพราะว่าปล่อยทุกปีครับ
อืม
ปล่อยป่าทุกปี
น้องจากไรจ้าหัวหน้านี่
ตัวนี้ประมาณ5 ไร่ครับ
น้องหาไรพี่น้อง
ตัวนี้ 4 ไร่กว่า
น้องกำลังพอดีพี่น้อง นี่จ้าคนมาจับจองกับบ่ทันละหลายคัก
ตัวนี้คร่าวๆประมาณ
ทางไกลทางไกลมาได้อจ้าเด้อ
30 ได้บ่นี่20 กว่า
ที่ยังหลายจ้า
หลายติ
รอๆใกล้อันใกล้หม่องนั้นมีเหอะมีหยังมาจ้าใกล้อันตาช่างน่ะจ้า
บ่มีแล้วครับบ่มีท่านนี่
อืม
สิลง สิมีแต่ช่วงนี้ครับช่วงกลางเนี่ยตรงบ้านศาลาเก่าเนี่ย แล้วก็มุมทั้งต้นมะพร้าวแล้วก็บางที่เขาปักหลักไว้เครื่องเงินป่าไม่สิอยู่ตลอด
อืม
ป่าสิอยู่3-4 จุดนี่ครับ ป่ามันสิวนเข้ากันตื่นมันสิวนเข้านี้เลย
อืม
ปลาดุกปล่อยบ่อละ2,000นี่ครับยังบ่เห็นเลยแต่ว่ามันเขาได้ไปตัวเดียวใส่3 โลปลาดุก
ปลาดุกอะ
แม่นครับ ปล่อย3 ปี2 ปี
ปลาปล่อยทุกปี
เนี่ยครับปลาปล่อยทุกปีเพราะว่าเห็นหนังสือไปขอปลามาปล่อยทุกปี เพราะพวกนี้เปิดฟิชชิ่งตลอดนะครับ
โอ้
อืม
แต่ว่าบัดมันอากาศเย็นมันบ่ได้ปลาบัดนี้กินก็มีแต่ปลาตะเพียนน้อยๆ
เออ
โอ้ปลาใหญ่มันบ่กิน
อืม
บัดนี้คนก็เลยว่าบ่มีปลาพ่อลงแหเท่านั้นเพิ่งรู้ว่าปลามันหลาย
อืม
แต่มื้อตอนนั้นแรงครับมันบอดเนี่ย ปลาบึกมันขึ้นมือแล้วเทื่อ
ส่วนมากเกียร์เงี้ยเกียร์ทั้งปีบ่ครับเลยเกียร์
โซนนี้ครับเห็นอย่างเงี้ย
อืม
โซนนี้
ไปลง
ขอบคุณหลายๆจ้า
ครับผม
ครับ
ใน
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ข้อมูล ไปเดี๋ยวสิไปจองไว้หมองแก่พุ่น
ตัวปลาร้ายเนี่ยผมแนะนำให้ไปวิ่ง แล้วนั่นอยากมีอยากลึกๆเนี่ยสะดุ้งมันปะที่มา
จ้าสะดุ้งจ้ะ
มุมนั้นครับ
สุดพุ่นบ่จ้า
ได้ปลาด้วย หันเลยไอ้กระป๋องขาวๆตั้งเนี่ยขึ้นไป
โอ้
เสื้อผมนี่ทางนี้เป็นปลานิ่นทางพูดจะเป็นปลาเงี้ยพวกปลา
อืม ทางนี้ปลานิลบ่
บัวครับท่านนี้มันจะเป็นพวกปลานิ่นปลาตะเพียนครับโซนนี้จะเป็นปลานิ่นปลาตะเพียนในโซนนี้
อืมนี่ล่ะหัวหน้าจะเอาปลานิลล่ะจ้ะ
ผมรู้เลยผมบอกได้ว่าจะเป็นปลาอยู่มุมใด
อืม
อืม
ทางนั้นมันไปจะเป็นปลาจีนปลาสวายปลานั่นก็อยู่ทั้งพุ่นครับโซนทั้งพุ่นทั้งพุ่นจะเป็นปลาใหญ่
อืม อืม
ท่านี้คือพวกปลานิ่นปลาตะเพียนที่อยู่โซนนี้เพราะเขาให้เงี้ยตลอดครับอยู่ทั้งนี้
อืมเอาปลานิลนี่ล่ะ <laughs> จ้า
ทำปานนี้นี่
บอกขันมากปลาใหญ่อยู่ทั้งพุ่นแนะนำให้ไปฟังทั้งพุ่นฟังทั้งน้ำลึกครับมันจะมีปลาใหญ่
เออจ้าจ้า อืม
ทางนี้น้ำมันจะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่
อืมคันนั้นน้ำลึกสะดุ้งเราก็ลงบ่ทันเอาปลาบ่ทัน
อืม
เขาเจ้าไล่วานแหทั้งฟังไห้เขาเจ้าเขาหาเฮาได้อยู่
ปลานิล เนาะได้แม่นอยู่
คันเฮาสะดุ้งใหญ่ดี
คันแหหลายๆ เซียนแหเซียนสะดุ้งเนาะ
ครับ เพราะนี่ผมยันพวก แหกับพวกเรือเขาแล่นทั้งนี้นะแต่ที่นี่มันเป็นบ่อนแล้วที่ไป
อืม
สิเป็นพวกปลาตะเพียนใส่ขนาดข้อมือใส่ครับแล่น
ปลานิลนี่ล่ะติ
เส้นนี้แล่นครับปลานิ่นปลาตะเพียนโซน แต่ทางนี้จะเป็นปลาใหญ่แล่นลองนี่
อืม
กับโซนรอบๆทั้งคน คันบ่ดังดีๆก็ลงทั้งคุณก็ได้ครับมุมทั้งคุณทั้งมุมกับปลาใหญ่หลาย
อืม
โซนทั้งไอ้ทางขอบทั้งคุณครับ
ขอบๆพุ่นติ
เป็นแปลนแม่นครับ เพราะนั้นโซนนั้นเป็นโซนน้ำลึก ลึกกับบ่ลึกเพราะอะไรดอกประมาณ2 เมตรกว่าๆนี่นะครับ
อืม
เอาทั้งที่ เอามอง
เอามองว่านี่ล่ะ
นี่ล่ะมันก้อยไก่ผม
อืม
เอา
เอา
ขอบคุณจ้า
ครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ถ้ามันหมานอยู่ไหนก็ได้ดอก
อือเดี๋ยวมันหมาน
เออครับ เออ
ฮอดมื้อแล้วมาขอเจ้าหนองเลาเนาะ
เจ้าหลวงเราจะ
<laughs>
ขวดหน่อยนึงเนาะ <laughs> เอา
มันได้จุดธูปบอกให้แล้วยังคนยังในป่า
จ้า
เออครับ
เมื่อนั้นไอ้เกี่ยวก้อนน่ะไอ้ยังไงซื้อวิทย์บ่
ให้ได้สุคนเด้
ซื้อว่าวิทย์มาเหมาเลย บ่จุดก็ได้ดอกป่ามันหลายปานนี้ครับ
เออ
เพราะว่าตอนบ้านเทศเนี่ยป่าแบบกินแ
อืม
อืม
บบเป็นแบบหลาย
เทศให้เพิ่นมึงเหยียบอีหยังเหยียบตะปูน้อย
คือว่าบาทเดียวปลาตะเพียน4 โลอ่ะ
อือ
บ้านแหบาทเดียว
ป๊าดตันสวนเนาะ
บาทเดียวแกว่าไม่ต้องไหวไม่ต้องจุดก็ได้ดอกทูบไม่ต้องบอกใครดอก
อืมหัวหน้าบอกให้แหน่เด้อ
ได้ปลาหลายปานนี้ต้องได้ ว่า
<laughs>
บ้านไปนิดทุกคนกับมีคนได้ปลา
<laughs> บอกให้แหน่เด้อสะดอกมื้ออันนั่นให้มันหมานให้ได้ปลานิลเมียเป็น10 โล20 โลโลด
แล้วคำว่าคันมาหลายดีมึงหมดโลกผมก็จะเห็นโลกคนนี้
จ้า
ครับแต่ว่าคนมาหลายดีผมจะเห็นโลกคนนี้นั่นแต่อาจจะบัตรถูกลงใช่ไหม
อืม
แต่ว่าอยากให้คนในป่าก็จะถูกไหมทั้งเบิดเลย
จ้า
บ่อนี่ผมไม่ควรเข็มมันตั้งอยู่แต่ลงบ่อนี่พวก มาบ่ต้องเสียเที่ยวนะครับ
จ้าแม่นอยู่ดอก
มาเราบ่ได้ลงมันเสียความรู้สึกแน่
<laughs>
ไอ้ลงบ่แพงเอาเล
นี่ล่ะเลาะๆกระซังนี่ล่ะไปอันนี่ล่ะ
เออนี่ละปลาตะเพียนไหลปลาตะเพียนต้น
เออ ไปกระซังเจ้านี่ล่ะ
มีได้ปะ
เออ
เพี้ยนหน่อยเริ่มไม่กินเยอะแล้ว
อืม อุ้ยเป็ดคือฐานซ้อนแท้
บ่อนน้ำบ่อนมันเสียอยู่
ปาด เพิ่นคือเลี้ยงเป็ดได้ เป็นตาลาบแซ่บแท้เพิ่น
ปลาน้องนี่เขาแล้ว
อ๋อปาด <laughs> หวานมัน ปลาใส่สีเหลืองเจ้าใส่ลายสก๊อต
พี่น้องครับมื้อนี้ก็ ปักป้ายไว้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะครับจองหมองไว้เรียบร้อยแล้วครับได้ยินข่าวก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเฝ้ามาครับพี่น้อง
ทางไกลทางใจจ้ะ
ครับ
ทางสกุลเนาะจ้ะเนาะ
ก็เหลือหลายอยู่ครับพี่น้อง
จ้านี่
ครับเฝ้ามาครับพี่น้องเหลือเวลาอีก
น้องหาอะไร
เหลือเวลาอีก3 มื้อ 4 มื้อ ครับเฝ้ามาชวนกันมาหลายๆครับพี่น้อง
อืม
ป่าใหญ่ป่าหลายครับพี่น้องใส่ใหญ่
ปลาเลี้ยงตระกูลปลาเลี้ยง
ครับ
เพอเพิ่นบ่ได้ลงมาหลายปี
มื้อนี้เฮาก็มาส่งข่าวพี่น้องเฮาพร้อม เฮามาปักหมายจองหมองไว้พร้อมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
จ้า
ครับ หนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำเนาะครับเนาะก็ได้นี่คลิปนี้ละฝากพี่น้องเฮา ครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเนาะครับเนาะ ครับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ใส่ส่งเจ้า เตรียมตัวไปลงคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะจ้าเนาะ
ครับ เมื่อฮอดบ้านนี่ก็ลงเลยครับพี่น้อง
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันพี่น้องถ้าฟังข่าวเด้อ
มาหลายๆเด้อจ้าเด้อมาเอาป่าซอยกันเพิ่นบอก ตามนั่นจ้า บัตร300พี่น้อง น้ำมนต์แต่งตัวนี่จ้า อันนั้น อีกน้องนึงอีกน้องนึงเพิ่นกั้นนั่นนะจ้าเด้อ อีกน้อง ที่ยังหลายอยู่จ้ามายกน้ำกัน FC ทางสกลนคร ทางอำเภอสว่างเนาะจ้าเนาะ
บ้านใกล้เคียง
บ้านไกลเลียงเคียงเนี่ยจ้า
ใกล้เคียงกับมาโลด
มามวนมวนน้ำกัน อยู่น้ำนุ่มหนามนคนหนาดำพี่น้องมายกเบิง อันนี้เที่ยแรกคือกันจ้าแต่ว่าสอบถามข้อมูลเพิ่นเบิงแล้ว บ่ได้ลงหลายปีแล้วป่าเลี้ยงจ้า
แต่ว่าก็ชัดเจนเนาะ
จ้าเพิ่นก็ให้ข้อมูลพร้อมให้ข้อมูลเฮาอยู่
ข้อมูลชัดเจนครับพี่น้อง ไปพี่น้อง
กลับแล้วจ้า
พอไปลงคลิปก่อน <laughs> ครับ
มาส่งข่าวพี่น้องแล้วจ้ะเนาะ ไป